หลายคนถามว่ายายที่ขูดตอกเจ้ารอบใหม่วันที่เท่าใด อ้าวมื้อนี้ก็สิมาแจ้งวันที่เด้อ รอบใหม่ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวานี้สิมาใหม่อีกรอบนึง แต่ว่าก็ขอแจ้งอีกคือเก่าว่า มันใกล้สิหมดแล้ว เพราะว่าเขา เขาฮู้ทันยายเรณูซุมื้อนี้เขาว่าเขาจองเขาโอนเงินพร้อม โอ้ย ข้อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดก็อ่ะแล้วแต่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นขี้คร้านท่าขี้คร้านจอบเอาแล้ว บางเทื่อเปิดมามันก็หมดก่อนแล้วว่า ตาบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ซุมื้อแล้วว่าอ้าวก็เอาแล้วแต่ผู้ใดที่สะดวกโอนจองก็เดี๋ยวสิให้โอนจองไว้เด้อแต่ว่าใกล้สิหมดแล้วละเว้าดังบ่ได้เด้อถ้าผู้ใดเต็ม ถ้ามันเต็มก็เอาไว้รอบใหม่เด้อสิทบรอบใหม่ไปเรื่อยๆก็สิแจ้งให้ดอกว่ามันเต็มบ่เต็ม แต่ว่ามันก็มาบ่หลายเนาะมาแต่ละเทื่อก็ยี่สิบกว่าโต แต่ว่ารอบนี้ก็เพิ่นแจ้งมาว่าได้ยี่สิบหกตัว แต่ว่าใกล้สิเต็มแล้ว